มาชมวัดสวยจังหวัดอุบลนะครับ วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะครับ เส้นทางจากอุบลไปวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวระยะทางก็ แปดสิบสี่ กิโลเมตรนะทุกคน การเดินทางก็จะ เดินทางจากตัวเมืองอุบลไป อำเภอผ่านพิบูลมังสาหารนะครับ สี่สิบเอ็ด กิโลแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ จากตัวเมืองอุบลก็ใช้ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด นะครับ ตลอดเส้นนะครับไป เกือบสุดชายแดนนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นช่องเม็กนะครับ ถ้าข้ามไปก็จะเป็น ปากเซสปปลาวนะครับ จุดเริ่มต้นในคลิปก็จะเริ่มต้นที่ปากทางนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ จากปากทาง สองหนึ่งเจ็ด ไปถึงวัดระยะทางก็ สาม กิโลเมตรนะทุกคน การเดินทางจากตัวเมืองอุบลไปวัดภูพร้าวใช้การเดินทางชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาทีนะครับ ในคลิปที่เห็นนี้ก็จะเป็นทางหลวง สองหนึ่งเจ็ด นะครับ ด้านหลังก็ไปอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นช่องเม็กนะครับ ก็จะ ทะลุไปปากเซของสปปลาวนะครับ จุดนี้เราเลี้ยวซ้าย ทางเข้าวัดครับวันนี้วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว ระยะการเดินทางเข้าไปจากจุด นี้นะครับ สามกิโลกว่านะทุกคน เส้นทางก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ ก็วิ่งง่ายครับ ถือว่าวิ่งง่าย ถนนก็ เป็นลาดยางตลอดเส้นนะครับ ก็จะมีรถนักท่องเที่ยวนะครับ รถตู้หรือรถยนต์ส่วนตัวแวะเวียนมาเที่ยววัดสวยแห่งนี้ของจังหวัดอุบลนะครับ ที่ตั้งของวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวก็จะเป็นอำเภอ สิรินธรนะครับ ตำบล ช่องเม็กนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี พอเราเดินทางมาสักระยะหนึ่งไม่ไกลจากปากทางนะครับ ก็อันนี้ ก็จะเข้า ถึงบริเวณวัดแล้วนะครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมาช่วง ค่ำๆนะครับ สักหกโมง ก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปวัดนี้ก็จะ สีสันนะครับ ค่อนข้างจะสวย ถ้าฝาเปิดนะครับ แต่ถ้าฝาปิดก็จะ ก็จะถ่ายลำแสงค่อนข้างจะลำบากนะครับ มันจะไม่สะท้อนนะครับ วันที่ผมไปผมก็ไม่ได้เน้นที่แสงสีนะครับ ผมไปเน้นช่วง ค่ำๆหกโมงนะครับ ก็ถ่ายแบบง่ายๆครับ ไม่ ไม่ได้รอนะครับ อันนี้เราก็ยังเดินทางมุ่งหน้าไปวัด ภูพร้าวนะครับ ก็อีกไม่ไกลนะครับ เดินทางมาไม่กี่นาทีก็จะถึงบริเวณทางเข้าวัดแล้วนะครับ จุดนี้เราต้อง เลี้ยวขวานะครับ ทางเข้าวัดก็จะเลี้ยวขวาในจุดนี้นะครับ ก็เลี้ยวขวาเข้าไปครับ เนื่องจากวัด จะห่างจากตัวเมืองอุบลพอสมควรนะครับ แต่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นช่องเม็กนะครับ ถ้าข้ามไปก็จะเป็นปากเซของสปป.ลาวนะครับ เราก็อยู่ไม่ห่างจาก โขงเจียมนะครับ ผาแต้ม แหล่งท่องเที่ยวหลักของจังหวัดอุบล ด้านหน้าวัด
ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอไปกราบพระข้างบน
ขึ้นไปด้านบนครับ ไปด้านบน ทางขึ้นเป็นหินเนาะ หิน อันนี้บริเวณด้านในวัดนะครับ ให้ดูฝั่งขวาฝั่งขวาก็จะเป็น เขื่อนเขื่อนสิรินธรเนาะ เขื่อนสิรินธรนะครับฝั่งขวา พระนาต่อพงเท้า เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ คือ อุ้ย อันนี้จะเป็น บริเวณด้านใน ต้องขึ้นขึ้นไปได้หรือเปล่า ห้ามโยมขึ้น ไม่ให้โยมขึ้น อันนี้เดินมาด้านหลังครับ ด้านหลัง จะเก็บ ถ่ายรอบๆบริเวณให้ดูครับ อันนี้เดินด้านล่างนะครับเดินด้านล่าง สวย นี้ ผมเดินมาด้านหลังแล้วนะครับเป็นด้านหลัง เป็นงานศิลปะที่สวยนะครับ กดละถ่ายอย่างนี้แหละ
โอเค
เออประมาณนี้ใหญ่ ตอนนี้เดินขึ้นมาอีกจุดหนึ่ง บริเวณนี้เป็นจุดชมวิว จะขึ้นมาสูงนิดหนึ่งครับอันนี้ นู่น ฝั่งนู้นเป็นเขาเขา ภูเขาวิวสวยเนาะธรรมชาติสวยครับ จุดชมวิว โอ้ ถ้ามาจุดนี้ถ้ามองไป ที่เห็นอยู่ก็จะเป็น ด่าน ช่องเม็กนะฮะจุด จุดผ่านเข้าออก สองประเทศประเทศไทยกับสปป.ลาวครับที่มองเห็นนู่นไกลๆครับ ฝั่งซ้ายเป็นสปป.ลาวนะฝั่งซ้าย ภูเขาสวยเนาะ ฝั่งขวาก็จะเป็นประเทศไทย
刘德华。